สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องของพี่น้ำค้างค่ะ พี่น้ำค้างเป็นพนักงานเอกชนที่หนึ่งค่ะ เธอทำงานที่นั่นมาได้สักพักแล้วค่ะ พี่น้ำค้างเป็นคนที่เจ้าระเบียบมากๆ เธอชอบใส่แว่นตาหนาๆ ใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่ๆ กระโปรงก็ยาวแทบลากพื้นไปเลยค่ะ ผมก็มัดตึงแน่น หน้าตาของพี่น้ำค้างซีดเหมือนไก่ต้มก็ว่าได้ค่ะ ไม่เคยทาแป้ง ทาปาก เหมือนคนอื่นเขาเลย แต่พี่น้ำค้างเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งมากๆ เก่งจนเจ้าของบริษัทยอมรับผลงาน เลยทำให้พนักงานรุ่นน้องต่างเกรงใจพี่น้ำค้าง พี่น้ำค้างจะไม่ยอมกลับบ้านจนกว่างานของเธอจะเสร็จ แถมไม่เท่านั้น เธอยังช่วยเจ้าของบริษัทตรวจงานให้กับพนักงานรุ่นน้อง หรือพนักงานรุ่นเดียวกัน นอกเวลาอีกเป็นประจำค่ะ ทำให้เจ้าของบริษัททั้งไว้ใจและเชื่อใจพี่น้ำค้างค่ะ ก็จะกลับเธอพี่น้ำค้างก็จะกลับบ้านประมาณสามทุ่มเกือบทุกวัน เพราะพี่น้ำค้างไม่มีแฟน ไม่มีสามี แกก็เลยทำงานล่วงเวลาได้ค่ะ แกทำงานเหมือนว่างานเป็นครอบครัวของเธอไปแล้ว ด้วยที่ว่าพี่น้ำค้างเป็นคนสนิทของเจ้านาย และเจ้านายก็ให้พี่น้ำค้างพักคอนโดของเจ้านายค่ะ ที่อยู่ใกล้ๆกับบริษัทนั่นเอง พี่น้ำค้างตอนนี้ก็เกือบสามสิบปีแล้วค่ะ อายุของเธอ ทุกคนเชื่อไหมคะ พี่น้ำค้างไม่เคยมีแฟนเลยค่ะ ขนาดแมลงวันยังไม่กล้าบินมาตอมเธอเลยค่ะ มีหวังพี่น้ำค้างตบตายหมดค่ะ พูดเปรียบเทียบนะคะ เวลาคนมีมาแซวพี่น้ำค้าง เธอก็จะมองลอดแว่นออกไป สายตาพี่น้ำค้างไม่เคยปาณีใครเลยค่ะ จนผู้ชายในตึกเขาพูดกันว่า ทั้งชาติก็ไม่มีแฟนแก่ขึ้นคาน แล้วเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นมาจากโต๊ะข้างๆ พี่น้ำค้างเดินมาพอดีและเธอก็ได้ยิน เธอเดินตรงไปที่โต๊ะนั่นแล้วบอกว่า งานพวกเธอฉันจะปล่อยผ่าน ทุกคนก็ขอร้องพี่น้ำค้าง อย่านะคะ พวกเราแค่แซวพี่เล่น เธอหันหน้ามาตอบ ใครเพื่อนแก ก่อนที่พี่น้ำค้างจะขยับแว่นตานิดหน่อย แล้วก็เดินสะบัดหน้าออกไป ฉันว่าแล้วอย่าไปแซวพี่น้ำค้างเขา ยายมน แหมแหมตอนนี้ทำมาเป็นพูด เดี๋ยวงานแกไม่ผ่าน พี่น้ำค้างก็ไม่ตรวจให้อีกหรอก งานเธอโดนดองแน่ๆยายมนเอ้ย ก็ทำหน้าตาบูดใส่เพื่อนๆกันทุกคนเลย เล่นกันซะ ฉันได้เรื่องเป็นไงล่ะ แกก็รีบไปขอโทษป้าป้าแกสิ แกแก่แล้ว ขอโทษนิดหน่อยก็หายโกรธ พี่น้ำค้างใจดีนะเว้ย ถ้าแกใจไม่ดี แกไม่แอบช่วยงานพวกเราหรอก เยกุ้งพูดอะไรน่ะ แบบนี้พวกเราต้องหาแฟนให้พี่น้ำค้างสักคน ให้แกแก้เหงา แก้โมโห แก้หงุดหงิดนะ ยายมนก็เดินไปที่ห้องของพี่น้ำค้าง พี่น้ำค้างคะ มนขอโทษนะคะ เรื่องเมื่อตอนบ่าย ไม่เป็นไร ทีหลังก็ดูด้วยนะ ฉันเพื่อนเล่นเธอหรือเปล่า ยายมนเข้าไปกราบขอโทษพี่น้ำค้างอีกครั้ง พี่น้ำค้างก็ไม่ติดใจอะไรเลยค่ะ เวลาผ่านไปได้ไม่นาน เจ้าของบริษัทก็พาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศกัน ดังนั้น เขาก็เรียกพนักงานทุกคนเข้าไปประชุมก่อนที่เขาจะไป ก็ไม่ผิดพลาดค่ะ หน้าที่ดูแลบริษัทและลูกน้องทุกคนก็ตกมาพี่ตกมาเป็นที่พี่น้ำค้างค่ะ ไม่นานอยู่ๆก็มีพนักงานรปภ.ลาออก พี่น้ำค้างก็ติดป้ายรับสมัครงาน ไม่นานก็มีผู้ชายหลายคนมาสมัครงาน พี่น้ำค้างเป็นคนสัมภาษณ์เองเกือบทุกคน สุดท้ายพี่น้ำค้างก็เลือกลุงสมค่ะ ลุงสมท่าทางอายุน่าจะประมาณห้าสิบได้ค่ะ ลุงสมดูสุภาพใจดี ผ่านสายตาพี่น้ำค้าง แสดงว่าก็ปลอดภัยระดับหนึ่งค่ะ ลุงสมก็มาทำงาน พวกเราก็เห็นลุงสมทำงานดี ขยัน ยิ้มแย้มแจ่มใส ลูกลุงสมเพิ่งมาจากต่างจังหวัด พวกเราได้ข่าวว่าลุงสมเป็นคนที่ไม่มีครอบครัว ทำไปทำมา ลุงสมก็เป็นพนักงานที่รักของพนักงานเกือบทุกคน เพราะดูแลพนักงานเป็นอย่างดี พี่น้ำค้างก็ดูแลบริษัทแทนเจ้านาย และมีลูกค้ามาติดต่องาน อยากให้ทางบริษัทต่อเติมโรงงานให้เขา ขอแบบกระทันหัน พี่น้ำค้างก็จัดให้เรียบร้อย และงานก็ออกมาดีเกินคาด ดีกว่าทางที่ลูกค้าคิดเอาไว้ เขาชอบมาก เขายอมจ่ายเงิน ค่าต่อเติมเป็นสองเท่า พอเจ้าของบริษัทรู้เข้า ก็ดีใจเป็นอย่างมาก ดีใจที่ผลงานของลูกน้อง ทุกคน ลูกหลังจากลูกค้าคนนี้ติดใจ ถูกใจ เขาก็บอกต่อเพื่อนเขา ทำให้มีมีลูกค้าหลายเจ้าเข้ามาติดต่องาน ตอนนี้คิวของบริษัทของเรารับยาวไปถึงสิ้นปีเลยค่ะ พนักงานทุกคนดีใจมาก เพราะถ้าเป็นแบบนี้เงินเดือนก็เพิ่มแน่ๆ และสิ้นปีก็ต้องได้รับโบนัสอีก พี่น้ำค้างก็ทำงานหนักมากขึ้น ตอนนี้พี่น้ำค้างแทบดูไม่ได้เลยค่ะ หัวฟู แถมแกจะกินจะนอนอยู่ในบริษัทแล้ว และช่วงที่พี่น้ำทำงานหนัก และก็มีพนักงานคนอื่นทำงานล่วงเวลาแล้ว ก็มีลุงสมด้วยค่ะ ลุงสมจะรับซื้อน้ำข้าวให้พวกเรา และรับรถให้พวกเราอีก กาแฟเย็นกาแฟร้อน ลุงสมจัดให้พวกเราเกลี้ยงค่ะ ไม่นานเจ้าของบริษัทก็กลับมา ภายในหนึ่งเดือนที่เขาไม่อยู่ มีลูกค้ามาติดต่องานถึงสิ้นปีเลย เขาเห็นยอดเงินแล้ว เขาดีใจมากๆ เขาประกาศขึ้นเงินเดือนทันที และบอกว่า สิ้นปีจะพาทุกคนไปเที่ยวทะเล แล้วก็จะมีซองแดงแจกทุกคนด้วยนะ ลุงสมเงินก็ขึ้นด้วยค่ะ พนักงานทุกคนต่าง ดีใจกันเป็นอย่างมาก งานทุกงานที่ลูกค้าสั่งออกมาเป็นอย่างดีและก็เรียบร้อย ตอนนี้บริษัทขึ้นแถวหน้าติดหน้าอันดับหนึ่งแล้วค่ะ พี่น้ำค้างพาลูกทีมและบริษัทเข้าถึงเส้นชัยจนได้ สิ้นปีรถตู้พนักงานที่บริษัทก็มุ่งหน้าไปที่ทะเลสัตหีบทันที โดยมีพี่น้ำค้างเป็นคนดูแล จัดจองโรงแรมเรียบร้อย อาหารทุกอย่างครบเสร็จสรรพ ทุกคนได้พาแฟนและครอบครัวไปด้วย โดยงานนี้ฟรีหมดทั้งอาหารที่พัก และแถมได้ซองแดงกลับบ้านกันอีก ทุกคนทำงานมาอย่างหนัก สมแล้วที่ได้รับงาน และเงินดีๆ งานปาร์ตี้เริ่มขึ้น ทุกคนก็สนุกสนานกัน พี่น้ำค้างก็นั่งคุย นั่งดื่มกับเจ้าของบริษัท ไม่นานเธอก็เดินมานั่งคุยกับลูกน้องของเธอ และเธอก็พูดอะไรนิดหน่อย ก่อนที่ทุกคนจะยกดื่มฉลองให้กับพี่น้ำค้างกัน พี่น้ำค้างก็เริ่มดื่ม ทุกคนต่างสนุกสนานกันอย่างมาก ไม่นานก็เกือบเที่ยงคืนได้ ทุกคนต่างเข้าห้องนอนแยกย้ายกัน พี่น้ำค้างกำลังเดินกลับห้อง อยู่ๆลุงสม ก็เดินเข้ามาหาพี่น้ำค้าง ลุงสมก็ชวนพี่น้ำค้างคุย และเขาก็บอกว่า เขาชอบพี่น้ำค้างที่ทำงานเก่ง ลุงสมพูดออกไป แต่ท่าทางพี่น้ำค้างคงไม่สนใจคำพูดนั้นเท่าไหร่ พอพี่น้ำค้างตอนนี้เธอเดิน เริ่มเดินเซไปเซมาแล้วค่ะ ก็อย่างว่าพี่น้ำค้างทำแต่งานไม่เคยดื่ม พอดื่มเข้าไปก็รู้สึกเก็บทรงไม่ค่อยอยู่ค่ะ อยู่ๆลุงสมหนุ่มใหญ่ก็จับมือพี่น้ำค้าง พี่น้ำค้างหันหน้ามามอง และเธอก็สลัดมือของลุงสมออกทันที ลุงสมก็ใช้ความพยายามจีบพี่น้ำค้างอยู่ค่ะ ลุงสมทนไม่ไหว เขาเข้าไปกอดพี่น้ำค้างเบาๆ หลังจากนั้นไม่รู้เป็นยังไงค่ะ ลุงสมก็พาพี่น้ำค้างเข้าไปในห้อง ลุงสมค่อยๆถอดแว่นตาพี่น้ำค้างออก เขาก็ตกใจมาก พอเวลาพี่น้ำค้างถอดแว่นตาออก พี่น้ำค้างมีมีใบหน้าที่สวยมาก ลุงสมได้ขยับ เสื้อผ้าเบาๆ มือของพี่น้ำค้างค่อยๆวางผ่อนคลาย พี่น้ำค้างไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้ ทั้งๆที่เธอก็เกินสามสิบอัพไปแล้ว ลุงสมขยับเข้าไปใกล้ๆ มากขึ้น จนใบหน้าหนาของเขาเข้าไปซุกกับใบหน้าอ่อนหวานของพี่น้ำค้าง และนั่นก็เป็นครั้งแรกของพี่น้ำค้าง ลุงสมได้มอบความดีสะสมประสบการณ์ที่ดีๆให้กับพี่น้ำค้าง พี่น้ำค้างเช้ามา ลุงสมก็แทบตกใจ เพราะผู้หญิงที่นอนอยู่ข้างๆเขา ช่างสวยและก็หุ่นดีมากๆ เสื้อผ้าตัวใหญ่แว่นตาหนาๆ ได้หลุดออกไป เหลือเพียงแต่หญิงสาวที่สวยและน่ารัก แทบเป็นคนละคนกันเลย พี่น้ำค้างขยับตัวเล็กน้อย พอให้ลุงสมรู้ว่าเธอกำลังจะตื่น ลุงสมรีบถาม ยอดยาหยีของเขาหลับสบายดีหรือเปล่าครับ เธอหันหน้าและดวงตาคู่สวยงัวเงียงัวเงียมาตอบว่าหลับสบายดีค่ะ ทั้งคู่ก็ได้ใช้เวลาต่อเติมความรักให้กันอีกครั้ง สายๆ พี่น้ำค้างก็เดินกลับห้อง โดยมีลุงสมเดินตามมาด้วย พี่น้ำค้างก็จัดการตัวเอง อาบน้ำแต่งตัว เธอแต่งตัวออกมา ครั้งนี้ถ้าไม่มีใครจำพี่น้ำค้างได้เลยค่ะ เธอปล่อยผมยาว แต่งหน้าเบาๆ พนักงานทุกคนตกใจกันมาก ตกใจที่พี่น้ำค้างสวยมากขึ้น และตกใจเข้าไปใหญ่ พี่น้ำค้างมากับลุงสม เดินจับมือกันมา พนักงานทุกคนต่างดีใจ และก็แซวพี่น้ำค้างกันใหญ่ เพราะพี่น้ำค้างไม่มีไม่เคยมีแฟนสักครั้ง และลุงสมก็เป็นคนดี ถึงลุงสมจะอายุมาก แถมเป็นแค่ยาม แต่พี่น้ำค้างก็ไม่เคยรังเกียจ หลังจากนั้นพี่น้ำค้างกับลุงสมก็มีความสุขด้วยกัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ